สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เจ๊กุ้งซอยสองค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้วันนี้อยู่ในครัวเหมือนเดิมค่ะ วันนี้เจ๊กุ้งจะเข้าครัวมาทำผัดผักนะคะ แต่ผัดผักของเจ๊กุ้งนะคะ ใส่อันนี้ด้วยนะคะ ก็คือเต้าหู้ยี้ค่ะ เต้าหู้ยี้นะคะ เต้าหู้ยี้ก็คือว่าเป็นถั่วเหลืองนะคะ หมักกับข้าวเหนียวนะคะ ก็ข้าวแดงนะคะ มีประโยชน์เยอะนะคะ เต้าหู้ยี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปชมกันนะคะ ผัดผักที่ใส่เต้าหู้ยี้ของเจ๊กุ้งนะคะ เป็นเจเป็นมังได้เลยนะคะ เหมือนเดิมเหมือนเดิมก่อนไปรับชมนะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เจ๊กุ้งนิดนึงนะคะ เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะ เดี๋ยวไปชมกันค่ะ หน้าตาจะเป็นยังไงนะคะ ไปชมเลยค่ะ
คะน้าผัดผักนะคะ วันนี้วันนี้ของเจ๊กุ้งค่ะ ส่วนผสมไม่ยุ่งยากนะคะ แถมรสชาติดีทีเดียวเลยค่ะ สูตรนี้ลองทำทานกันดูนะคะ ส่วนผสมมีเต้าหู้ยี้หนึ่งก้อนค่ะ กระเทียมนะคะ แล้วผักตามชอบได้เลยค่ะ เราทำการล้างนะคะ และหั่นผักคะน้านะคะ จากนั้นจากนั้นค่ะ ตั้งน้ำร้อนนะคะ ใส่เกลือลงไปเล็กน้อยค่ะ เจ๊กุ้งนำผักคะน้านะคะ ลงไปในน้ำร้อนค่ะ สักครู่เดียวก็เพียงพอแล้วค่ะ จากนั้นเราก็จะนำผักคะน้าขึ้นนะคะ ล้างด้วยน้ำเย็นค่ะ พักไว้ก่อนค่ะ เรามาเปิดเต้าหู้ยี้กันนะคะ วันนี้เจ๊กุ้งใช้เต้าหู้ยี้หนึ่งก้อนค่ะ น้ำเล็กน้อยนะคะ หรือถ้าใครทานเต้าหู้ยี้หมดเหลือแต่น้ำก็อย่าทิ้งนะคะ เราสามารถนำน้ำเต้าหู้ยี้นะคะ มาใส่ผักผักได้เลยค่ะ เต้าหู้ยี้นะคะหนึ่งก้อนค่ะ คือถั่วเหลืองนะคะ หมักกับข้าวเหนียวนะคะ และข้าวแดงค่ะ เราจะได้เต้าหู้ยี้นะคะ เดี๋ยวไปลงมือทำกันเลยค่ะ เริ่มเลยนะคะ เริ่มที่ใส่น้ำมันเพียงเล็กน้อยลงในกระทะค่ะ ตามด้วยกระเทียมค่ะ เต้าหู้ยี้ตามลงไปเลยนะคะ อย่างที่ทราบนะคะ ถ้าเนื้อเต้าหู้ยี้หมดเหลือแต่น้ำก็สามารถใช้ได้ค่ะ ตามด้วยพริกไทยเลยค่ะ ผัดส่วนผสมทั้งหมดนะคะ ให้สุกและหอมเลยค่ะ เราไปลงมือทำกันเลยนะคะ ผัดให้หอมเลยค่ะ เต้าหู้ยี้กระเทียมพริกไทยเนี่ยแหละค่ะ ผัดให้เข้ากันนะคะ ตอนนี้เริ่มหอมแล้วค่ะ ตามด้วยผักที่เราเลือกนะคะ ใส่ลงไปได้เลยค่ะ ใส่ลงไปได้เลยนะคะ แค่นี้ก็เป็นอันว่าเรียบร้อยแล้วค่ะ เมนูมื้อเย็นวันนี้ของเจ๊กุ้งนะคะ ผัดผักเต้าหู้ยี้ค่ะ ลองทำทานลองทำทานกันดูนะคะ ไม่ยุ่งยากแถมอร่อยจริงๆเลยค่ะ เจ๊กุ้งรับรองเลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนี้นะคะ เจ๊กุ้งต้องขอตัวไปทานผักผักเต้าหู้ยี้ก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ต้องไปแล้วล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ